สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Super Star กีกี้ครับ เราอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest Server 505 วันนี้ครับเป็นวันที่ 1 ตุลาคมที่เจ้าโกเคสึเข้ามา แล้วก็กีกี้เนี่ยก็ทำการสุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าได้แค่ passive หนึ่ง ก็หวังว่าในอนาคตข้างหน้าอันใกล้นะครับ จะมีกิจกรรมเจ้าบาคุโกหรือบาคุซันเข้ามาเพื่อให้เราได้หินปีศาจแล้วก็เปลี่ยนเป็น part 2เพราะว่าอีกไม่นานเนี่ยคงจะเป็นกระสอบทรายให้เจ้าอินโดมันตบนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของบาคุโกเอ้ยไม่ใช่ เรื่องของโกเคสึ ที่เข้ามาแล้วเนี่ยในวันเดียวกันไม่น่าเชื่อว่า GM จะเอากิจกรรมประจำเดือนเข้ามานะครับที่มีในแต่ละเดือนนั่นแหละกิจกรรมป่องม่วงเนี่ยเพื่อให้เราลงดันแล้วก็ล่าของกันผ่านป่องม่วงกันนี่เอง เอาลงมาวันเดียวกับโกเคสึมาเลยครับ เราก็เลยต้องมารีวิวไอ้เจ้ากิจกรรมนี้ด้วย กิจกรรมนี้จะแบ่งเป็นหมวด 4 หมวดนี้ด้วยกัน นะครับ ไปไล่ดูก่อนว่ามีอะไร อันแรกโบนัสพิเศษ โบนัสพิเศษมันก็มีของรางวัลนะครับในทุกๆ ครั้งที่เรา เอากระป๋องม่วงมาลงนะถ้าลง 300 ครั้งก็ได้กรอบหน้ากากหวาน 600 ครั้งได้ ตั๋วอาวุธนะครับไปจนถึง 3,000 ครั้งเนี่ยจะได้ตรากีตาร์ของหน้ากากหวานนี่เท่นะอยากได้เหมือนกัน แต่นั่นหมายความว่ากิจกรรมนี้เราต้องใช้ป่องม่วงไปทั้งหมด 3,000 กระป๋องถึงจะได้ และของรางวัลดีๆที่มีก็คือนี่ครับฐาน figure นะครับทำให้พลังเราพุ่งไวขึ้น แล้วก็ตั๋วดำ <laughs> ตั๋วดำสุดเกลืออันนี้ครับแจก2อันแค่นั้นเองเหรอ แจกเยอะกว่านี้ไม่ได้เหรอ นะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมแรกนะเป็นโบนัสพิเศษต่อไปไปดูบุกรุกคลื่นเสียงบุกรุกคลื่นเสียงเนี่ยจะเป็นการลงดันครับไล่อันดับไปเรื่อยๆแต่ละดันเนี่ยก็จะใช้พลังงานป่องม่วงแตกต่างกันไปด่านน้อยๆนะเลเวลธรรมดาเนี่ยก็จะใช้แค่10กระป๋องและของที่ drop เนี่ยก็จะมีเหรียญตัวโน้ต กับตั๋วท้าสู้ไอดอลแล้วก็ถ้าเกิดด่านสูงไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเพิ่มอัตราการ drop ให้มีจำนวนเยอะขึ้นครับด่านเนี่ยจะมีอยู่2แบบด่านธรรมดากับด่านยากแต่ด่านยากเนี่ยจะปลดล็อก ก็ต่อเมื่อเราผ่านด่านธรรมดาก่อนตอนนี้กิกกี้ยังไม่ได้ลงอะไรเลย นะครับก็สิ่งที่เราต้องหาคือ2อันนี้เหรียญตัวโน้ตกับตั๋วท้าสู้ไอดอลเราไปดูกันว่าไอ้2อันเนี้ยเอาไว้ทำอะไรบ้าง นะครับ ออกมาดูก่อน2อันนี้เนี่ย เอามาใช้ทำอันนี้ครับ บาพาเพลิน บาพาเพลินใช้เหรียญตัวโน้ต นะครับในการผสมเหมือนผสมน้ำผลไม้แหละฮะผสมน้ำผลไม้1อันก็ลุ้นรับรางวัลตามนี้แบ่งเป็นชั้นๆนะ เราจะเริ่มจากชั้น 1 ก่อน ชั้น 1 เนี่ยของรางวัลจะตามนี้เลย ถ้าเกิดเราได้ของ rare แล้ว มันจะปลดล็อกเป็นชั้น 2 ครับทำน้ำส้มต่อ ถ้าเกิดน้ำส้มก็ของรางวัลก็จะเปลี่ยนไปเนาะของดีนะ แจกของดีนะกิจกรรมนี้มีอันนี้ด้วยเนี่ย หินแผ่นเลเวล 5 แล้วก็ฐานนะครับ แล้วก็เศษ ชั้นแรกก็ดีแล้วอะชั้นแรกมีของทอง ถึงว่าพี่เอ็มเอาของทองจากไหนมาใส่จากนี้นี่เองนะครับ ชั้น 3 ปลดล็อกของ rare แต่ละชั้นแล้วมันก็จะปลดล็อกชั้นต่อไป อันนี้จะเป็นพวกนี่แล้วนะ rune ละ rune ยังไม่ถึงเลเวลของเรานะครับ แต่ก็น่าจะเอามาเก็บไว้ก่อน แล้วก็ตรามีไหมเนี่ยนักบวชในเซิร์ฟเวอร์ 505 มีใครบ้างครับเนี่ย กาโร่ยังเป็นนักบวชอยู่ไหมนะ แต่ก็หวังเศษนี้แล้วกัน เศษของชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ชั้นสุดท้าย เป็นของจิปาถะเล็กๆน้อยๆฮะชั้น 4 ก็โอเคแล้วมั้ง <laughs> ไม่ต้องถึงชั้นสุดท้ายครับ ชั้นสุดท้ายของไม่ค่อยยิ่งใหญ่เท่าไหร่นะ ก็ประมาณแบบเนี้ย เอาเหรียญตัวโน้ตเนี่ยมาเปิดเรื่อยๆนะ แล้วลองเปิดที่ดูอันนึงแล้วกัน หากใช้ 20 เรามีอยู่ 20พอดี โอ้ผสมน้ำปุ๊บ สุ่มได้รับของ แล้วก็ของรางวัลมันก็จะแบบนี้ฮะ มันก็จะลดไปเห็นปะจาก 5 อันเหลือ 4 อัน แล้วถ้าเกิดเราได้กรอบแรนี่เมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นขั้น 2 ให้เราได้สุ่มต่อนะ ก็ลงแบบนี้ไปเรื่อยๆ ระยะเวลากิจกรรม 9 วันกับอีก 20 ชั่วโมง มีเวลาเยอะแยะฮะ ป่องม่วงเหลือเฟือ <laughs> แล้วก็อีกอันนึงแล้วกัน นี่ อารมณ์ไอดอล อันสุดท้าย อารมณ์ไอดอลเนี่ยจะเป็นการท้าสู้กับหน้ากากหวาน โดยการท้าสู้เนี่ยใช้ตั๋วฮะ ใช้ตั๋วเนี่ยที่เรา drop ได้จากดันเนี่ย30 อันท้าสู้ได้ครั้งหนึ่งนะ ท้าสู้เสร็จก็จะ drop เหรียญตัวโน้ต และเมื่อกิจกรรมเนี่ยเข้าสู่วันที่ 5 และเราตีหน้ากากหวานตัวธรรมดานะฮะผมยาวเนี่ยได้ตาย 5 ครั้งแล้ว มันก็จะเปิดดันใหม่เป็นดันนี้ครับ หน้ากากหวาน SSR นะ ก็ตีเหมือนกันแต่ว่าไม่แน่ใจว่าใช้ตั๋วเท่าไหร่นะ แล้วก็ drop เหรียญตัวโน้ต ซึ่ง 2 ดันนี้มันก็จะมีทำให้เราตีหน้ากากหวานแรงขึ้น อย่างดันนี้ครับ จุดอ่อนก็คืออันนี้เลยฮะ damage สาหัสทนทานนี่คือจุดอ่อนของเขา ช่วยลดเอฟเฟกต์โบนัส damage ได้ 10% นะ แล้วก็ถ้าเกิดหน้ากากหวาน SSR ก็บทขยี้ damage ต่อเนื่องสามารถช่วยลดเอฟเฟกต์ไล่โจมตี damage 10% ได้นะครับ นี่คือการช่วยเหลือของเขา ก็ลองจัดตัวมาสู้แล้วกันนะ เดี๋ยวต้องขอลองลงดันก่อนแล้วกันว่ามันโหดมันขิงขนาดไหน เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย บุกรุกคลื่นเสียงลงไปเพื่อหาตั๋วแล้วก็หานี้นะครับ โอ้โห10เลยเนี่ย ใช้เยอะไปไหมอ่ะนี้ได้โอกาสโชว์โกเคสึครับ <laughs> ขอโชว์โกเคสึหน่อยนะได้โชว์จนได้ SSR บวก แต่ว่า part 1ไม่เท่เลยนกน้อยไป อยากเลี้ยงนก2ตัวจังเลยอะครับ อ๋อกดข้ามได้ดีนะตาแรกก็กดข้ามได้แล้วนะฮะชนะอยู่แล้วกดข้ามไปเลย มาดูซิว่า drop คุ้มไหมเหรียญตัวโน้ตกับตั๋ว โอ้ในเหรียญตัวโน้ต5อันเองครับ แล้วก็ตั๋ว5อัน เหรียญตัวโน้ตเนี่ยสะสม20อันก็ชงบาร์เทนเดอร์นะชงค็อกเทลได้แค่อันเดียว โอ้โหเกลือเหมือนกันนะ <laughs> แต่เป็นกิจกรรมที่ต้องทำนะครับเพราะว่าของแจกมันดี นะ ก็10วันเนี้ยก็ต้องเอากระป๋องม่วงมาลงกิจกรรมนี้แหละงดละเว้นการลงด่านฝันร้ายกับเกลือของม่วงกับเกลือตรงนั้น <laughs> มาเอาของทองตรงนี้ดีกว่า ลงไปเรื่อยๆโอ้ได้5เหมือนกันนะแต่ว่ายิ่งชั้นเยอะๆเนี่ยยิ่งด่านสุดท้ายมันน่าจะเยอะขึ้นชั้นนี้ได้6มันมีของรางวัลบอกตอนหน้าดัน ด่านนี้ได้6ครับ ก็ดีขึ้น Justice Cat มี Silver Fang เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้เราผ่านดันได้ไว แทบไม่ต้องทำอะไรเลยแบบเคลียร์ดันไปเลย ผ่าน3ด่านมีของแจกฟรีมีไม้ด้วยนะ ไม้เนี่ยจะทำให้อัตรา drop เพิ่มมากขึ้นนะครับเนี่ย เขาบอกว่าใช้ต่อเนื่องใน5สนามต่อไป drop จำนวนตั๋วท้าสู้ไอดอลและเหรียญตั๋วโน้ตบวก1เมื่อกิจกรรมสิ้นสุดจะเก็บคืนโดยอัตโนมัติ ไม้ที่มัน drop เนี่ยถ้าเกิดเรากดใช้5ตาต่อไปที่เราสู้เนี่ยจะได้ของเยอะขึ้นทั้งเหรียญตัวโน้ตแล้วก็ตั๋วนะครับยังไม่ต้องใช้เดี๋ยวไปใช้ด่านสุดท้ายดีกว่า เอาไว้กดรัวๆด่านสุดท้าย เก็บสะสมไว้ก่อนนะด่านธรรมดา กดข้ามไป ผู้ไม่เคยแพ้กิกกี้ผู้ไม่ยึดติดกับความพ่ายแพ้แต่ไม่เคยแพ้นะ ธรรมดาธรรมดาครับมาผลาญป่องม่วงกันดีกว่า ยังดีกว่าไปเสียให้ของม่วงที่มันไม่มีใจให้เรา ลงยังไงก็ไม่ได้ฝันร้ายชั้น9เนี่ย ของม่วงได้น้อยมาก ต่อไปชั้น6ไม่รู้มีกี่ชั้นนะ แบบธรรมดาเนี่ย แต่ก็ หมัดเดียวจอดหมดนะครับซิลแฟงบอกว่าขอหมัดเดียวจอดหน่อยดิ ตีล่วงไปครับหมัดเดียวจอดประจำครับ ได้6อ่ะได้เปิดของอ่ะได้ไมค์มาอีก2ครับ ก็ดีก็ดี ด่าน7แล้ว แบบธรรมดานะยังไม่ถึงแบบยากเลย ไล่ไปทีละดัน รูปแบบของด่านก็ไม่ยากนะหรือว่ากิกี้ใช้เป็นซิลเวอร์แฟงก็ไม่รู้นะครับมันเลยโอเคมันเลยง่ายอยู่ ถ้าคนไม่มีซิลเวอร์แฟงไม่รู้ว่าจะตีด่านพวกนี้ง่ายไหมต้องมาลองกันดู นะกิจกรรมมี10วันแนะนำเลยนะครับสายฟรีก็พยายามกดเพชรเนาะซื้อกระป๋องม่วงแล้วก็มาลงทุกวันนะครับมันได้ของดี ของในตู้อ่ะดูเลยว่า5ชั้นอ่ะในการ ชงค็อกเทลอ่ะเราต้องการอันไหนบ้าง ไปดูได้เลยแล้วก็ไปให้ถึงชั้นนั้น ก็อยากให้ได้รางวัลใหญ่ของแต่ละชั้นไวๆนะ ก็ยิ่งได้รางวัลใหญ่ของแต่ละชั้นไวเท่าไหร่เราก็เปลี่ยนชั้นเอาของได้เท่านั้น ด่าน10แล้วหน้ากากหวานร่างแรก หมัดเดียวจอดอีกเหมือนกันอะดูแล้วอะดูทรงครับเพราะมันเป็นด่านธรรมดาหมัดเดียวจอดเรียบร้อย รู้ได้มา7ได้เยอะได้เยอะแล้วก็ปลดล็อกอันนี้แหละครับ ปลดล็อกระดับยากแล้วเราไม่จำเป็นต้องเล่นระดับธรรมดาแล้วนะระดับยากน่าจะได้ของเยอะกว่าอ่ะกดระดับยากไปเลย ก็เริ่มกันใหม่ด่าน1ในระดับยากเห็นป่ะด่าน1มันก็จะได้8เหรียญตัวโน้ตแล้ว ก็ drop ของเยอะเยอะขึ้นแต่ว่าก็ใช้ กระป๋องม่วงเยอะขึ้นเช่นเดียวกันใช้12กระป๋องม่วงในการลงดัน หมัดเดียวจอดอีกไหมอุ้ยมีโล่เวนแรงไหมเนี่ย ยังชนะอยู่นะครับซิลเวอร์แฟง ยังหมัดเดียวจอดอยู่ฮะ เห็น damage เขาตี 100% นะ ลงไปเรื่อยๆจะกางโล่ไหมด่านนี้ น่าจะเป็น F ของด่านยากนะกางโล่เหมือนปู่บอมอะ ทุกตัวเลยแต่ว่าเราก็ยังหมัดเดียวจอดอู้ได้9เนี่ยครับด่านเยอะๆด่านระดับยากเนี่ยยิ่งแจกเยอะละอันนี้ได้8โกริบาส ตอนนี้เราก็สู้บอสโกริบาสนะสู้วันนี้เป็นวันแรกเนี่ยเดี๋ยวลองเอาโกเกสึไปตบ เมื่อเช้าเอาโกเกสึไปตบเนี่ยได้15ล้าน damage นะถือว่าแรงมากนะตีโกริบาสวันแรกเนี่ย บอสโกริบาสนะครับ ไล่ตามด่านดูซิว่าด่านสุดท้าย เราจะได้กระป๋องม่วงเท่าไหร่ เอ้ยเราจะใช้กระป๋องม่วงเท่าไหร่แล้วก็ของรางวัลมีเท่าไหร่ โอ้ซิลเวอร์แฟงหมัดเดียวจอดตลอดเลยว่ะหรือว่าดันมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ มันน่าจะเลเวลต่ำๆครับพวกนี้ กดข้ามได้รัวๆไม่ต้องเสียเวลาสู้ ดีฮะประหยัดเวลาครับถึงแม้วันเสาร์ก็ต้องไปทำงานครับ <laughs> เดี๋ยวสักพักก็ต้องไปทำงานแล้วเจอหน้ากากหวานร่างแรกอู้ให้10ให้เหรียญตัวโน้ต10เลยนะ ก็โอเคนะถ้าแบบนั้นน่ะ หมายความว่าเรามีโอกาสสุ่มได้เยอะขึ้นนะฮะมีโอกาสทำค็อกเทลได้เยอะขึ้น นี่เหรียญ10เลย แล้วก็ผ่านละ ปั๊บหมดแล้วเหรอ โอ้ นี่จะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับหมดแล้วล่ะเนี่ยคือด่านสุดท้ายแล้วเราต้องเสียกระป๋องม่วง12แลกกับเหรียญตัวโน้ตเดี๋ยวดูก่อนว่า drop เท่าไหร่นะลองลงซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ตีไปเลยกีกี้ กดข้ามอย่างเดียวก็ซีว่าแฟงมันแรงเหลือเกิน ได้เอ้า <laughs> ทำไมลงครั้งนี้ได้5วะต้องใส่เพราะเมื่อกี้เป็นครั้งแรกที่เราลงครับ มันก็เลยให้เยอะหน่อย แต่พอลงซ้ำอีกครั้งได้5โอ้โห น้อยจัง ลองบวกไม้แล้วกัน เรามีไม้อยู่15นะครับ ใช้ไม้1ครั้ง ทำให้การ drop 5ครั้งต่อไปเนี่ย ได้ของเยอะขึ้นนะ มันสามารถกดทีเดียวลงหมดได้เลยนะ ลงแบบใช้ชิปผ่านด่านอะ แต่เราจะลองดูครับว่าเรากดไมค์ไปแล้วจะ drop เท่าไหร่ ปั๊บ ดูหน่อย อ่ะ นี่ ก็คงจะสุ่มมั้ง สุ่มเหรียญตัวโน้ตได้5อันขึ้นไป แล้วก็ตั๋วท้าสู้ไอดอล6อันขึ้นไป แล้วก็เวลาเรากดไมค์เนี่ยเห็นป่ะ มันจะได้เพิ่มมา2อันอย่างละ1เนี่ย ได้5ตานะ วิธีการใช้จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเข้ามาสู้ต่อแล้วกัน กิจกรรมนี้มี9วันนะครับ เมื่อกี้นี้จาก300ป๋องเหลือ140เลย นะ แล้วก็ถ้าเกิดลงแบบรวดเร็วก็ได้นะเนี่ย อ๋อ มันต้องมี refresh เหรอ เนี่ยผ่านรวดเร็ว5ครั้ง ลองดู นี่ผ่านรวดเร็วแบบ5ครั้งนะครับ จะได้ประมาณนี้ อ๋อ วันหนึ่งเนี่ย reset ได้10ครั้งนะ แต่ละด่าน reset แล้วก็จะผ่านทีละ5ครั้ง ทีละ5ครั้ง แต่ว่ามีจำกัดในการลงพวกนี้ด้วยนะครับ อ่ะ ก็มาลงกันแล้วกันนะ ไปนี่กันดีกว่า อันนี้มันแสดงโชว์แล้วเห็นไหม เรายังไม่ถึง300ป่องนะ ไม่รู้ลงไปเท่าไหร่ อ๋อ ถึงแล้วนี่ เราลงไป316ป่อง แล้วก็ได้กรอบนักดนตรีมา เดี๋ยวออกไปใส่กันนะครับ แต่ว่ามาลองตีบอสก่อน ตีบอสเนี่ยก็ใช้ตั๋วที่เราหาเมื่อกี้แหละ ตั๋วมี159ใบ ลองท้าสู้หน้ากากหวานดู ใช้2ทีมนะทุกคน ใช้2ทีมในการสู้อ่ะ แล้วจะเอาอะไรไปสู้เนี่ย เลือกตัวละครในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในสนามต่อสู้แน่นอนว่าโกเคต ตอนนี้ผมตึงจัด อาจจะไม่ต้องใช้ซอมบี้แมน ประมาณนี้ สายอาวุธ โซนิก น่าจะเป็นแบบนี้ได้อยู่ ส่วนทีมแรกเนี่ยเขาบอกว่าหน้ากากหวานจะได้รับเอฟเฟกต์ลดโบนัส damage อย่างต่อเนื่องในการต่อสู้สนามที่2 3อ๋อ ต้องใส่พวกที่มี damage สาหัสทนทานนะครับ ซึ่งตัวอะไรบ้างเนี่ยมีทนทานอ่ะ ไม่รู้เลยอ่ะ ตัวไหนมีสาหัสทนทานบ้างเนี่ย ใส่ไปก่อนนะ อันนี้อ่ะ ทนทานก็นี่อ่ะ แต่ว่าเลเวลนี่ โอ้โห ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน อยากจะร้อง เลเวลน้อยมากฮะ จะไปสู้มันยังไงเนี่ย เนี่ยไหวเปล่าไม่รู้แต่ไว้เนี่ยเดี๋ยวปู่เซลแฟงโดน ulti หน้ากากหวานเอามายืนข้างหน้าดีกว่า ประมาณแบบนี้ลองสู้ดูครับ ลองจัดดูคร่าวๆนะเดี๋ยวจะไปจัดทีมอีกทีนึงทีมแรกเนี่ย มันจะสะสมอันนี้ฮะ damage สาหัสทนทานถ้าเกิดเราใช้เอฟเฟกต์พวกนี้มันจะลด damage ของหน้ากากหวานในด่านถัดไป เซลเบล แทงท็อป โอบรัดนะติดโล่ไปแล้วได้มา3เห็นไหม แทงท็อปได้เปรียบนะครับขึ้นมา3เลยตรงนี้ ลด damage แล้วก็กระดูกหักไปของซิลเวอร์แฟงลดมา4ต่อยแรงนะ เฮ้ยไม่ต้อง ulti สิ ไม่ต้อง ulti นายอ่ะ ulti นายมันไร้ค่า ตีธรรมดาอ่ะได้มา5เพราะว่าติดกระดูกหักจากซอมบี้แมนด้วย ประมาณแบบนี้ครับเราได้มา5ใน1 turn turn ที่2เราน่าจะได้11นะ จะพยายามทำให้ได้ครบนะครับเนี่ยแทงท็อปกลางโลกได้มา3แล้ว คุ้มนะถ้าเกิดใส่แทงท็อปไปในทีมประมาณนี้ได้เลยนะครับเนี่ย แล้วก็หมัดใส่น้ำทลายหินขึ้นมาเป็น9ตีธรรมดาไปเกียร์ดูกันซุป หน้ากากหวานมาขั้นอีกนะ แล้วก็นี่ฮะ ใช้เลยกรงเล็บสิงโต10แล้วโอ้เราทำให้ได้ครบด้วยเนี่ยซอมบี้แมนตีธรรมดา11ครบครับ แบบนี้เราลด damage ได้11ครั้งเลยนะ ลด damage โบนัสของหน้ากากหวานนะทำให้มันตีเบา11ครั้ง คราวนี้ก็เป็นทีมจริงของเราละ ลองมาดูว่าจะเป็นยังไงหมัดสายน้ำทลายหินของกีกี้ แล้วก็ลมหมุนตัดเหล็กเข้าไป ตามด้วยโกเคสึครับ โซนตีนพิทักษ์โลก โอ้เป้าหมายเดียว 500,000 damage แล้วก็ฟินิกแมนตีธรรมดาไม่มีลูกไฟ <laughs> มันไม่ติด cri ไง โกเคสึเมื่อกี้ไม่ติด cri นะ เดี๋ยวขอซ่อมตาสอง โอ้โหโอ้โห ตีจักรพรรดิเด็กเราเฉย แล้วก็ลองกดข้ามดูนะครับว่า damage เราทำได้เท่าไหร่ ตายไหมเนี่ยไม่แน่ใจว่าตายไหมโอ้ตายนะ นี่ฮะ damage ทำได้ 7,200,000 แล้วก็อุ้ยได้ตัวโน้ตเยอะ ทุกคนได้ตัวโน้ตเยอะ ได้37อ่ะ โอเคนะสวย แล้วก็เราตีหน้ากากหวานตายไปรอบนึงเนี่ยอ่ะตีหน้ากากหวานตาย1ครั้งแล้วแบบเนี้ย ทำให้ครบภารกิจก็คือตีให้ตาย5ครั้งแล้วก็รอกิจกรรมวันที่5มันจะเปิดหน้ากากหวานตัวนี้ ซึ่งคิดว่าตัวเนี้ยมันจะ drop ได้เยอะกว่านะครับเนี่ยเราสามารถลงได้รัวๆเลยจนกว่านี้จะหมด นะครับแล้วก็มีอันนี้อีกกิจกรรมแจกแต่ละวันผ่านด่านก็ได้ของนะแล้วก็ เอาชนะบอสอะไรก็ได้ของนะเนี่ยลองดูทำกิจกรรมให้ครบในแต่ละวัน กิจกรรมนี้จำกัด9วัน10ชั่วโมง20ชั่วโมงก็น่าจะหมดวันที่10ตุลาคมนะครับเดี๋ยวไปผสมบาร์เทนเดอร์ให้ดูแล้วกันขอไม่เกลือสิชั้นแรกนี่ขอของทอง อ่ะจัดให้ดูสัก200ไปเลยไหม200ไปเลยนี่ชงหนักๆครับดื่มหนักๆหน่อย ได้ประมาณนี้ของแรไม่ได้นะแต่ได้กล่องของทอง3ชิ้นนะข้างในเนี่ยมีโอกาสสุ่ม1 2ชิ้นแล้วก็5ชิ้นด้วยนะครับเปิดงี้ไปเรื่อยครับกิจกรรมนี้ไม่เกลือเท่าไหร่นะครับของดี อยากได้ไหนก็จับจองกันแล้วกันได้แลแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นขั้นต่อไปนะเป็นกำลังใจกันให้ด้วยครับในการทำคลิปแบบนี้แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับกิจกรรมนี้สามารถทักมาถามกีกี้ได้เลยครับแล้วก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลยขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับบางคนเนี่ยดูจนจบคลิปเนี่ย กดหัวใจคอมเมนต์ให้กันก็ได้คอมเมนต์แบบเป็นรูปหัวใจก็ได้กีกี้จะได้รู้ว่าทุกคนนั้นดูจบคลิปนะครับก็เป็นคอนเทนต์ในเกม One Punch Man The Strongest ตอนนี้อัปเดตพลังก่อนจากกันไป ยังคงเป็นที่1แต่ว่าลาเบียสเนี่ย มันใส่ของโจมตีมันใส่ของเลือดให้โกเคสึยังคงใส่ของป้องกันให้โกเคสึนะ <laughs> ลาเบียส โอเคครับถ้าเกิดมันใส่ของเลือดเมื่อไหร่เนี่ยเราน่าจะแพ้นะเพราะวัน part 2นะครับฝากติดตามกันด้วยช่อง Superstar Geeky หวังว่าคงจะสนุกกันคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ถามสื่อมากี่เอามีคนกดไลค์ให้ด้วยวะ